สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาวดี แม่นปืน ศพก.เครือข่ายด้านการประมงปี 2564 ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สมาชิกในครัวเรือนมีทั้งหมด 4 คนค่ะ แยกเป็นภาคการเกษตร 2 คน ประสบการณ์ทางด้านการประกอบวิชาชีพประมง 5 ปีค่ะ โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2562 รายได้เฉลี่ยต่อปี 150,000 บาท แบ่งเป็นรายได้ทางด้านการประมง 30,000 บาทค่ะ พื้นที่โดยทั่วไปนะคะ เป็นที่ลุ่มค่ะ แล้วก็มีคลองไหลผ่าน เราก็ได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นร่องน้ำค่ะ เพื่อทำการปลูกมะพร้าว ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์น้ำ ปศุสัตว์ แล้วก็ทำนาบัวค่ะ ครอบคลุมทุกกิจกรรมทางภาคการเกษตรค่ะ การจัดการแหล่งน้ำนะคะ มีการขุดบ่อเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ปัจจุบันมีจำนวน 2 บ่อ 5 ร่องน้ำ แบ่งออกเป็นการกักเก็บน้ำขนาด 0.5 ไร่จำนวน 1 บ่อค่ะ มีการจัดการน้ำทิ้งโดยการกิจกรรมสัตว์เลี้ยงของเรา เราจะระบายสู่ท้องนานะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านการเกษตร และทางเราก็มีการทำการกักเก็บน้ำแบบหอสูงนะคะ โดยใช้ระบบโซลาร์เซลล์ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ข้อมูลด้านการประกอบอาชีพการเกษตรการปศุสัตว์นะคะ ปัจจุบันมีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 9 ไร่ โดยดำเนินการทางด้านการเกษตรและปศุสัตว์นะคะ มีการปลูกมะพร้าวจำนวน 1 ไร่ค่ะ ทำนาบัว 2 ไร่ เลี้ยงไก่พื้นเมือง 50 ตัว ปลูกผักออร์แกนิกค่ะ แล้วก็ทำโรงเรือนเมลอน ข้อมูลด้านการประกอบอาชีพทางด้านการประมงนะคะ มีการเลี้ยงปลานิลจำนวน 0.5 ไร่ ก็คือจำนวน 1 บ่อ แล้วก็เลี้ยงปลากินพืชตามร่องสวนนะคะ 1 ไร่จำนวน 5 ร่องค่ะ เลี้ยงปลาดุกในกระชัง2คูณ3จำนวน 2 กระชัง เลี้ยงปลาหมอชุมพร ขนาด2คูณ3จำนวน 2 กระชังค่ะ ความสำเร็จในด้านการดำเนินงาน ด้านศูนย์การเรียนรู้ปี 2566 มีผู้เข้าชมศูนย์ไม่ต่ำกว่า 50 คนค่ะ เป็นศพก.เครือข่ายด้านการประมงประจำปี 2564 ระดับอำเภอ เป็น Young Smart Farmer ของอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วค่ะ การผลิตสัตว์น้ำนะคะ ปลาดุกผลิตได้ 100 กิโลกรัมต่อปี สร้างรายได้ประมาณ 5,000 บาทค่ะ ปลาหมอชุมพร 100 กิโลกรัมต่อปี สร้างรายได้ 5,000 บาทค่ะ ปลากินพืชผลิต 200 กิโลต่อปี สร้างรายได้ 10,000 บาทค่ะ